การ Circuit Training การ Circuit Training คือหนึ่งในรูปแบบการออกกำลังกายที่ใช้สร้างความแข็งแรงนะครับ แต่การ Circuit Training ไม่ได้สร้างความแข็งแรงอย่างเดียว การ Circuit Training ก็คือการใช้ท่าของการ Body Weight ท่าที่เป็นการนับครั้งนะครับ ท่าที่เคลื่อนไหว เอามาเรียงต่อกัน เอามาจัดเรียงเพื่อสร้างความแข็งแรงและสร้างระดับความคงทนของกล้ามเนื้อในแต่ละส่วนให้มากขึ้น โดยวิธีการนะครับในวิธีทำ Circuit Training ก็คือผู้ฝึกนะครับหรือผู้จัดรูปแบบก็จะเลือกท่าจำนวน ห้า ถึง สิบ ท่า แล้วแต่ความแข็งแรงของแต่ละคนนะครับ เอามาจัดเรียงกัน โดยจะเน้นท่าที่สร้างความแข็งแรงในแต่ละส่วน ไม่ให้ซ้ำกันมาก เพื่อให้กล้ามเนื้อนั้นได้พัก ระยะเวลานะครับ ระหว่างท่าก็จะพักน้อยไม่เหมือน Body Weight เพราะนั้น Circuit Training จะพักกันอยู่ที่ไม่เกิน สิบห้า วินาที หรือบางทีก็คือไม่พักเลยนะครับ ก็คือทำต่อเนื่องไปเลย จะไปพักก็คือเมื่อครบท่าแล้ว พักระหว่างเซตนะครับ ก็จะพัก แต่ก็จะพักไม่นานนะครับ ให้หัวใจได้ลงนิดเดียวแล้วก็ทำต่อ เพราะฉะนั้นการทำ Circuit Training จะแตกต่างจากการ Body Weight เพราะการ Body Weight จะได้เรื่องของความแข็งแรงอย่างเดียว แต่การ Circuit Training จะได้ในเรื่องของระบบหายใจนะครับ หัวใจจะพุ่งสูงนะครับ เหนื่อยเป็นการออกกำลังกายแบบ cardio ซึ่งการทำ Circuit Training เนี่ยก็จะทำกันอยู่ในทุกๆกีฬาประเภทที่เคลื่อนไหวเคลื่อนที่อ่าเพราะว่ามันก็จะแทรกเข้าไปในตารางฝึกซ้อมได้ โดยส่วนตัวผมผมก็จะแทรกการ Circuit Training เนี่ยเข้าไปในตารางฝึกวิ่งอยู่ที่ระยะเวลาประมาณ หก สัปดาห์ถึง แปด สัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งนะครับ นั่นก็คือเดือนครึ่งถึง สอง เดือนแทรกเข้าไป เพราะว่าอีกหนึ่งประโยชน์ของมันเลยก็คือการ Circuit Training เนี่ยมันจะช่วยให้เรารู้สึกไม่เบื่อหน่ายนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราชวนเพื่อนๆนะครับ หรือหาใครก็ได้หลายๆคนนะครับมาทำร่วมกัน มันก็จะเกิดความสนุก เกิดทั้งได้ทั้งความแข็งแรง แล้วก็ได้ทั้งเรื่องของความไม่เบื่อหน่ายนะครับ ไม่จำเจ เพราะอย่าลืมนะครับ เวลาเราออกกำลังกาย เราทำอะไรที่มันวนๆซ้ำๆ มันอาจจะทำให้เราเบื่อหน่ายได้ เพราะฉะนั้นเราจึงควรหากิจกรรมหรือเปลี่ยนกิจกรรมในการออกกำลังกายบ้าง ไม่ใช่วิ่งอย่างเดียว ซ้อมวิ่งอย่างเดียว เพราะมันจะทำให้ร่างกายเรานะครับ จิตใจเราเกิดความเบื่อหน่าย เกิดความจำเจ อาจจะเป็นปั่นจักรยานก็ได้นะครับ ว่ายน้ำก็ได้หรืออะไรก็ได้ และ Circuit Training ก็เป็นอีกหนึ่งการออกกำลังกายที่ช่วยส่งเสริมให้เราวิ่งดีขึ้น ลองไปทำกันดูครับ